บทสัมภาษณ์ต้นคลิปนะครับเฮียเทนเอริกเทนฮากพูดถึงว่าที่ลูกรักคนใหม่ของเจ้าตัวอย่างมานูเอลอูกาเต้นะครับ ซึ่งนานๆผมจะเห็นแกให้สัมภาษณ์ถึงนักเตะใหม่ที่ลงสนามนัดแรก หวานชื่นขนาดนี้นะ เทนฮากเนี่ยบอกว่า เขายังไม่ได้มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมมากมายอะไรขนาดนั้นเลยนะ เหมือนเขาจะซ้อมไปประมาณ สองสาม ครั้งได้ตั้งแต่ย้ายมา ผมดีใจที่ได้เห็นความสามารถของเขาในสนามวันนี้ คุณก็ได้เห็นไปแล้วว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เขาสามารถคุมเกมไปแดนกลางได้ เข้าแย่งฟุตบอลตัดบอลได้ดี เขามี character ที่ดุดันอ๋อแต่ก็มีความนิ่งเมื่อได้ครอบครองลูกฟุตบอล ผมคิดว่า ความประทับใจแรกที่ได้เห็นเนี่ยมันดีมากๆเลยนะ แล้วก็นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการจากตัวเขา โอ้โห ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ หวานชื่นเลยนะครับสำหรับเอริกเทนฮากที่ก็กล่าวชื่นชมมานูเอลอูกาเต้ มีโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดต่อไปนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์ รู้สึกว่าจะเช้ามืด วันพุธนะ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ช่วงตีสอง ที่แมนยูไนเต็ดจะลงสนามเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด พบกับบาร์นสลีย์ในโปรแกรมฟุตบอล คาราบาวครับ ผมคิดว่าอูกาเต้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ทีนี้เนี่ยมันน่าสนใจว่าถ้าเกิดอูกาเต้เป็นตัวจริง และกาเซมิโร่จะลงตรงไหน หรือว่าลงพร้อมกันไปเลย ถ้าเกิดลงพร้อมกันไปเลย โอเค งั้นเราคงจะได้พักคอบบี้เมนู และอีกตำแหน่งหนึ่งล่ะ มีที่ว่างอีกที่หนึ่งในแดนกลาง สมมุติเป็นอูกาเต้ เป็นกาเซมิโร่ เป็นบูโน่ไหม หรือพักบูโน่เลย เพราะว่าก็มีข่าวเหมือนกันว่าบูโน่เองก็ มีอาการบาดเจ็บติดตัวบริเวณข้อเท้ามาตั้งแต่ฟีฟ่าเดย์แล้วก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น ถือโอกาสนี้พักบูโน่ เปลี่ยนเป็นใช้ อีริกเซนต่อเนื่องเลยไหมเอ่อทุกคนคิดว่าจัดกลางยังไงดี ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวนะ จะจัดกลางยังไงก็ตามอ่ะ ผมก็คาดหวังอยากเห็นอูกาเต้ลงเล่นเป็นตัวจริง <laughs> อันนี้อย่างแรก อย่างที่สอง อยากเห็นแฮร์รี่อาร์มาร์ได้รับโอกาสนะครับ ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งของแบ็กซ้ายนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเทนฮากจะจัดตัวยังไง คือผมคิดว่าควรที่จะให้โอกาสเด็กได้ลงสนามบ้าง หรือถ้าเกิดไม่ใช่ตัวจริงก็อย่างน้อยๆเนี่ย ให้ลงไปสัมผัสเกมเป็นตัวสำรอง เพราะเมื่อถึงเวลาที่ คุณต้องใช้เนี่ย เด็กมันจะได้แบบไม่ต้องตื่นสนามมาก จะจัดตัวจัดแผนสลับหมุนเวียน rotation นักเตะอย่างไรนะครับ โปรแกรมห้านัดต่อไปของแมนยู นอกจากเจอบาร์นสลีย์ก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซ เล่นในบ้านเจอกับทเวนเต้นะครับ โปรแกรมยูโรปาลีก เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์ ศึกพรีเมียร์ลีก แล้วก็ออกไปเยือน เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับ เป็นเกมยูโรปาลีก สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ที่สรุปข่าวประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า ปี สองห้าหกเจ็ด ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งการกดติดตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง วันนี้มีโปรนะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท ฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง ก็มี สาม สีให้เลือกนะครับ สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีเปรตนะ ที่ตั้งโชว์อยู่ด้านหลังคือสีฟ้าสวยมากนะครับ ไปสั่งกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณรถยนต์คุณภาพ Suzuki นะครับ ออกรถสวิฟท์วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service ดูแล ค่าบำรุงรักษาและค่าแรงถึง เจ็ด ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี และฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี เจ็ดเจ็ดเจ็ด พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน ปี สองห้าหกเจ็ด สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือว่าดูเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช มากันที่คอนเทนต์สรุปข่าวในคลิปนี้นะครับ เปิดหัวกันด้วยบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของหนึ่งในฮีโร่นะ คนสำคัญนะครับที่ช่วยทำให้ปีศาจแดง ทีมนักบาป กลับจากเซนต์แมรี่บ้านของทีมนักบุญได้ นั่นคือผู้ที่เซฟจุดโทษนะครับ ก็ต้องให้ airtime เขานะ หลังจากที่เราสับเละเข้าไปในช่วงสัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่แล้ว มาในวันนี้เขามีผลงาน เราก็ต้องให้ airtime แล้วก็พูดถึงเขา นั่นคืออังเดรโอนาน่านะครับ โอแนน ก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะ คือแรชชี่เนี่ยมีฤดูกาลที่มันยากลำบากนะ เขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่แท้จริงของตัวเอง แต่ในตอนนี้เขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอนาน่ามันก็อวยเพื่อนเกิน เขากำลังพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก แต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ มันอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้กับตัวคุณ บางครั้งคุณก็ต้องดิ้นรน เผชิญหน้ากับความยากลำบาก แต่มันไม่สำคัญว่าคุณจะล้มยังไงนะ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือคุณต้องลุกขึ้นมาได้ต่างหาก เออ จะล้มกี่ครั้งคุณก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ เข้ากลับมาทำได้อีกครั้งหนึ่งยิงประตูได้ มันเป็นประตูสำคัญของเรานะ แล้วก็ผมหวังว่าเขาจะยิงประตูให้กับเราได้เป็นกอบเป็นกำ ทีมต้องการแรชฟอร์ด ผมดีใจกับเขา แล้วโอนาน่าก็พูดถึงเรื่องของกองหลังนะครับ ที่ก็มีอาการบาดเจ็บมาเหมือนกัน ซึ่งณตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าลิชากับมาซาอุยเนี่ยเจ็บหนักขนาดไหน แต่ส่วนตัวผมคาดการณ์นะครับว่าอาจจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บรุนแรงอะไรขนาดนั้น ก็ขอให้เป็นแค่เคล็ดขัดยอกฟกช้ำเล็กน้อย กลางสัปดาห์นี้ที่พบกับบาซี่ก็พักไปสำหรับทั้งลิชาแล้วก็มาซาอุย ส่วนเดลิกเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เจ้าตัวเป็นแค่ตะคริว แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออก เพราะว่าป้องกันเอาไว้ก่อน ทีนี้กลับมาบทสัมภาษณ์ของโอแนนนะครับ เขาบอกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะระหว่างเกม ที่ต้องมีการเปลี่ยนตัว มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของแผง back four ไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่องของอาการบาดเจ็บได้ก็เซ็งๆ แต่เราก็ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านี้ โอนาน่าพูดถึงการเซฟจุดโทษ เขาบอกว่าส่วนตัวเขาคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องของโมเมนตัม มีความสุขมากๆที่เพื่อนร่วมทีมสามารถทำประตูได้ เราต้องก้าวหน้าต่อไปเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ทีนี้ในส่วนของ นักเตะอีกคนหนึ่ง ที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากเลยนะครับสำหรับแฟนบอลส่วนใหญ่ทั้งไทยและก็ต่างประเทศ เขาคืออามัดเดียโลคลิปนี้ก็จะให้ airtime อามัด กดอะไรดี สิบหก ให้กับอามัดเดียโลแล้วกันนะครับ เป็นเบอร์เสื้อของเขา เอริกเทนฮาก ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ย happy สุดๆเลยกับฟอร์มการเล่นของอามัดอ้าวแล้วแบบนี้ อันโตนี่เดอะมุนผมทำยังไงนะเนี่ย ตั้งแต่แบบเปิดฤดูกาลมานี่อันโตนี่ได้ลงไปถึง ห้า นาทีหรือยัง สำหรับเดอะมุนนะฮะโอ้โหเกมนัดล่าสุดเห็นแว่วๆว่า อาจจะได้ลงเหมือนกันในช่วงท้ายเกมแต่พอมันมีเรื่องของการใช้โควต้าเปลี่ยนตัวกองหลังเจ็บไงอันโตนี่ก็เลยไม่ได้ลงนะเทนฮากพูดถึงอามัดดิยาโลนะครับเขาบอกว่าอามัดกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่มันดีมากๆ เขาลงสนามไปสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้อย่างมากมาย เขาแสดงเห็นถึงความฉลาดทั้งจังหวะที่มีฟุตบอลอยู่กับตัว หรือว่าพยายามหาพื้นที่จังหวะที่ไม่ได้มีฟุตบอล การมีนักฟุตบอลแบบอามัดดิยาโลมันทำให้ คนที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ย happy นะมีความสุข เขากำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้มาเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดที่สามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ยิงประตูถึง สิบ ครั้ง แล้วถ้าเกิดเราเจาะแค่เฉพาะนัดล่าสุดที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าตัว สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ยิงถึง หก ครั้งโอ้โห ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็กลายเป็น นักเตะที่อายุน้อยที่สุด ที่สร้างโอกาสได้ หก ครั้งในเกมเดียว คนล่าสุดคืออองโทนี่มาซิยาวเกิดขึ้นนะครับในปี สองพันสิบหก วันที่พบกับสโต๊กซิตี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงมั่นใจเลยนะครับอามัดเดียโลต่อยอดโมเมนตัมของตัวเองมาตั้งแต่ช่วง pre-season จังหวะคลองฟุตบอล กล้าเลี้ยงกล้าลุย กล้าที่จะดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับแบ็คคู่ต่อสู้ มีลูก play safe มีลูกแปะคืน แต่ก็ไม่ได้ยืนคาเส้นรอบอลอย่างเดียว มีแบบขยับ เข้าไปข้างใน หรือว่าออกมาข้างนอก พอได้ฟุตบอลแล้วก็พยายามที่จะ มองหาเพื่อนเล่นร่วมกับเพื่อน ให้ขยับแล้วก็ไปอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างหลากหลายมิติเหมือนกัน บางทีก็ได้บอลมาเลี้ยงตัดเข้าใน อ่ารอให้แบ็กวิ่ง overlap วิ่งอ้อมหลังไว้อะแล้วก็ค่อยไหลให้แบ็กจะไปเปิดบอลหรือว่าตบ cut back มา คือมันมีจังหวะที่เล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ยหลายลูกหรือว่าตัวเองจะตัดเข้าในไปกดด้วยซ้าย ถ้าไม่ตายก็มีไม้เห็นเหมือนกัน ซึ่งก็เข้าเป้าไปแล้วนะครับ วันที่พบกับไบรตันนะ มันมีเรื่องของสถิติในการสร้างโอกาสมาอีก ซึ่งก็ทำได้ สิบ ครั้ง แล้วก็เกมนัดล่าสุดนี่ หก ครั้งเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ย ไปเจาะลึกจริงๆไอการสร้างโอกาส ที่เป็นโอกาสทองเนี่ย ผมไปเช็คในเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกปรากฏว่าในจำนวน สิบ ครั้งที่อามัดสร้างโอกาสในฤดูกาลนี้นะครับ เป็นโอกาสทองนะ โอกาสทองคือ ไหลบอลแบบถวายพานน่ะอ่า ให้เพื่อนได้ยิงประตูโอกาสทองแค่สองครั้งนะครับ มันก็จะเหมือนกับสถิติในการจ่ายบอลสำเร็จอะ คือบางทีเนี่ยเราดูสถิติอย่างเดียว เฮ้ย แม่งจ่ายบอลสำเร็จเยอะว่ะ แต่บางครั้งสถิติก็ไม่ได้บอกคุณทั้งหมด ไอ้สถิติจ่ายบอลสำเร็จ สมมติเปอร์เซ็นต์มันสูง อาจจะเป็นการแปะข้างๆ ใกล้ๆ หรือว่าส่งคืนหลังก็ได้ มันต้องไปดูสถิติการจ่ายบอลขึ้นหน้าสำเร็จ อ่า นี่มันก็จะแบบ รายละเอียดเชิงลึก เข้าไปอีกนะครับ ไอ้สถิติการสร้างโอกาสเนี่ย ถือว่าดีนะ อามัดทำได้เยอะจริง แต่เป็นโอกาสทองสองครั้ง ซึ่งก็ เจ้าตัวถ้าเกิดอยากจะไปอีกเลเวลหนึ่ง ก็ต้องพยายามฝึกจ่าย killer pass หรือว่าพยายามที่จะ assist ให้เพื่อนทำประตูเป็นโอกาสทองเนี่ยมากขึ้น เพื่อที่จะไปอีกระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ผมคาดหวังจากอามัดก็คือเรื่องของการใช้เท้าขวาในพื้นที่สุดท้าย ไม่ว่าจะยิงประตูด้วยขวา เปิดบอลด้วยเท้าขวาให้เพื่อนได้โหม่งทำประตู หรือว่าไปสุดเส้นแล้วก็ตบ cut back ซึ่งอย่างหลังเนี่ยไอ้ตบ cut back เนี่ยเกมนัดล่าสุดผมไปเช็ค full match ย้อนหลังมา มีไม้เห็นเหมือนกันนะครับ จังหวะสองจังหวะที่ก็ไปสุดเส้นแล้วก็ตบ cut back เข้ามา ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดพัฒนาเรื่องของการใช้เท้าขวาหลากหลายมากขึ้น โอ้โห ผมฟันธงเลย อามัด จะเป็นคนละคนเลย ครบเครื่องมากขึ้น แล้วก็ ตำแหน่งตัวจริงริมเส้นปีกขวา ไม่หนีไปกว่านี้แน่ๆ และยิ่งถ้าเกิดตัวเองรักษาสภาพความฟิตแข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยืนระยะไม่มีอาการบาดเจ็บมา ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวความหวังของเราได้นะครับ ในฤดูกาลนี้สำหรับอามัดเดียโล แต่อาจจะมีเกมใหญ่ๆ อ่า บิ๊กแมตช์ที่แบบเงียบๆ ซึ่งผมก็เข้าใจนะ เพราะว่า ตัวนักเตะเองเนี่ยเพิ่งจะมีปีนี้แหละ ตั้งแต่ย้ายมาเพิ่งจะมีปีนี้แหละที่เข้าสู่ทีมตัวหลักตั้งแต่แรกเลยอ่ะ โดยอามัดเดียโลนะครับพูดถึงประเด็นที่เจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามเขาบอกว่าผมทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะได้รับโอกาสนี้กับแมนยูไนเต็ด ก้าวต่อไปของผมคือการใช้โอกาสนี้ตอบแทนสโมสรและผู้จัดการทีมเอริกเทนฮาก รวมถึงแฟนๆที่เชื่อมั่นในตัวผม ประตูที่ส่วนตัวผมนะ ทำให้อามัดเนี่ยแจ้งเกิดแบบเต็มตัวก็คงหลีกหนีไม่พ้นเกม เอฟ เอ คัพวันที่ยิงลิเวอร์พูล สี่สาม ในความคิดผมนะที่แบบ เข้ามาอยู่ในสารระบบ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน เออ เข้ามาอยู่ในสารระบบอ่ะ ก็คือวันนั้นนั่นแหละ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เซิร์กซีให้สัมภาษณ์นะครับ เจ้าตัวหวังว่าจะสามารถทำผลงานให้ได้แบบสลาตันอิบราฮิโมวิชซึ่งครั้งหนึ่งนั้นพระเจ้าเคยมาค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ด แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมองว่าพรีเมียร์ลีกยากกว่าเกาโชเซเรียอา โดยเซิร์กซีนะครับบอกว่า ผมคงจะดีใจมากๆนะ ถ้าเกิดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แฟนบอลจะพูดว่าวิธีการเล่นเกมของผมเนี่ยมันคล้ายๆกับสลาตันอิบราฮิโมวิช ผมจะมีความสุขนะ ซึ่ง เอาตรงๆนะ สไตล์วิธีการเล่นของเซิร์กซีอ่ะกับสลาตันน่ะผมว่าโปรไฟล์ต่างกัน สลาตันชัดเจนว่าเป็น target man กองหน้าตัวเป้ารูปร่างสูงใหญ่ ตัวพักบอลชงเองกินเองได้ ได้หมดเลยครับ ลูกภาคพื้นดิน ลูกกาอากาศ แต่ของเซิร์กซีเนี่ยดูจะเป็นกองหน้าตัว drop ต่ำอ่ะ อย่างที่เจ้าตัวเขาบอกว่าเขาเป็นเบอร์ เก้าจุดห้า เน้นแบบลงมาเชื่อมเกมลงมาขยับเคาะพลิกจ่ายเล่นร่วมกับเพื่อน จะแตกต่างจากอีบราที่เป็นตัวปักอยู่ข้างหน้า แต่นี่เขาบอกว่า เขาจะดีใจนะ ถ้าเกิด ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย <laughs> แฟนบอลบอกว่าเขาคล้ายกับสลาตันอิบราฮิโมวิชคือยังไงคือจะเปลี่ยนเรื่องของสไตล์การเล่นเหรอ นัดที่พบกับฟูลแลมผมทำประตูได้อะโอ้โหมันยอดเยี่ยมนะ แต่หลังจากนั้นเราก็แพ้อีกสองนัดคือไบรตันกับลิเวอร์พูล คุณก็รู้ดีว่าสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอมีความพ่ายแพ้ ความสนใจมันจะพุ่งเข้ามาทันที แต่ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเค ผมไม่เคยสงสัยเลยว่ามันจะมีผลอะไรกับอาชีพของผม ในฐานะนักเตะ คุณจะค่อยๆค้นพบว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อที่จะก้าวสู่ ระดับสูงสุดไปอีกระดับหนึ่ง ความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลเป็นสิ่งที่ น่าละอายใจนะ แต่เมื่อผมเห็นเพื่อนๆ ฝึกซ้อม ผมคิดว่าเราจะลืมความพ่ายแพ้ เราจะกลับไปอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้อง ผมพลาดโอกาสทองวันที่พบกับลิเวอร์พูล ถามว่าผมอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ใช่ แต่ประเด็นคืออะไรล่ะ เมื่อบอลมันไม่เข้าประตู นั่นแหละก็คือเรื่องของความเฉียบคมนั่นเอง ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้เนี่ย รู้สึกเจ้าตัวจะให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ ที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะ ซึ่งเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตัน เจ้าตัวก็พลาดโอกาสทองอีก เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องความเฉียบคมเนี่ย มันฝึกกันได้นะ และยิ่งตัวเองอายุยังน้อยอยู่ด้วยนะครับ เซิร์กซีนี่ยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่ยังมีเวลาเยอะ เขาบอกว่าผมก็พูดคุยกับเอริกเทนฮากนะ มันเป็นบทสนทนาที่ดีมากๆ น่าเสียดายที่เราเนี่ยพลาดไปสองนัด เรารู้ว่าต้องปรับปรุงอะไร แต่ก็นั่นแหละ เป็นเรื่องของการปรับตัว ถ้าเกิดถามผมว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย ยากกว่าเกาโชเซอาไหม ใช่ มันอาจจะยากกว่าก็ได้ เพราะที่เกาโชเซอาตอนที่ผมเล่นที่โบโลญญาเราครองบอลได้เยอะมาก ของฟุตบอลมีเวลาเล่นกับลูกฟุตบอลเนี่ยบ่อย แต่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมมีความรู้สึกว่าเกมมันเร็วจริงๆ จังหวะมันไปกันไวมาก ขึ้นขึ้นลงลง ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ อันนี้คือผมเติมขึ้นมาเอง เขาจะอารมณ์หมายความว่าบอลมันถึงหน้าถึงหลังกันเร็วอ่ะ อ่า เปลี่ยนจากรับเป็นรุกกันเร็วเลย ดังนั้นเนี่ยเรื่องของสไตล์ลักษณะเกมเนี่ยมันก็เลยแตกต่างกันออกไปนะ จังหวะฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกนี่มันเร็ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำพูดของเซิร์กซี ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง แล้วก็รถยนต์คุณภาพซูซูกิ และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจบริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม บริษัท เอ็น เอส Theater พร้อมให้บริการ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ